สวัสดีครับผมเชฟหยกเชฟกระทะยักษ์นะครับวันนี้ผมอยู่ในงานใต้ร่มพระบารมี 241 ปีกรุงรัตนโกสินทร์นะครับวันนี้ผมก็มาเจอแล้วเนี่ย ดอกบัวเดี๋ยวว่าจะขอแม่สัก3ดอกไปไหว้พระได้ไหมครับ
อ๋อได้เจ้าค่ะ แต่วันนี้ดอกบัวเรามากับเมี่ยงกลีบบัวนะเจ้าค่ะ
อ้าว อันนี้เอามากินเหรอครับเนี่ย
ใช่เจ้าค่ะ
อ้าว
อันนี้เรานำกลีบบัวมาทานกับเมี่ยงสมุนไพรค่ะ
โอ้ ผมเพิ่งทราบนะเนี่ยว่าดอกบัวกินได้
ค่ะกลีบบัวเรา
กินได้จริงเหรอครับแม่
ค่ะทานได้นะคะค่ะ
ไหนขอดูหน่อยโอ้โห งั้นเดี๋ยวขอลองชิมได้ไหมครับแม่
ค่ะชิมได้เลยนะคะหยิบเครื่องเคียงทุกอย่างให้ครบอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะแล้วขั้นตอนสุดท้าย
ว่ากินยังไง อ๋อก็คือเป็น เครื่องเคียงก็เหมือนเมี่ยงทั่วไป
ใช่ค่ะค่ะ
ปกติแต่ต่างตรงที่
กลีบบัวเจ้าค่ะ
กลีบบัว อ๋อโอเคได้ครับ
ค่ะ คุณน้องหยิบตามสบายเลยเจ้าค่ะ
ขอชิมหน่อยครับ นี่ แต่ผมชอบกินเผ็ดขอพริกเยอะๆหน่อย
อ้าวอ้าวได้เลยค่ะ
<laughs>
ค่ะมะนาวค่ะ
ขาดมะนาวขาดมะนาว
ค่ะ
โอเค
อันนี้ตามด้วยน้ำจิ้มรสจัดจ้านนะเจ้าค่ะ
อันนี้สูตรเด็ดของแม่เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ สูตรเด็ดเลยนะเจ้าค่ะ
โอเคครับนี่ครับ
ค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่ ลองดูกินดอกบัวครั้งแรกนะครับของเชฟกระทะยักษ์มา แล้วเข้าอย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะ มือหยิบเลยเจ้าค่ะค่ะ
มือหยิบนะมือหยิบนะ <laughs> โอเค นี่ครับ สุดยอด เอาละสุดยอด กินได้จริงๆด้วยมีกลิ่นหอม
ค่ะ ค่ะ
ของกลีบบัว
ค่ะ ค่ะกลีบบัวจะมีกลิ่นหอมแล้วก็รสชาติก็จะนุ่มๆหอมๆค่ะ
ใช่
ค่ะ
และนี้เป็นดอกบัวอะไรนะครับแม่
อันนี้เขาเรียกบัวหลวงนะเจ้าค่ะ
บัวหลวง
ค่ะ เราปลูกตามชุมชน
แล้วบัวอื่นกินได้ไหม
บัวอื่นคุณแม่ยังไม่เคยลองค่ะ
ยังไม่เคยลอง
ค่ะ แต่อันนี้คือรสชาติดีที่สุดแล้วค่ะ
เดี๋ยวผมไปลองให้เดี๋ยวบอกให้ว่า
ได้ค่ะ ค่ะ
บัวไหนบ้าง
ได้ค่ะ
<laughs> สีขาวก็ได้ใช่ไหมครับเนี่ย
สีขาวก็ทานได้บัวเหมือนกันอันนี้ค่ะ
มาดูกันว่ามันต่างกันไหม
ค่ะ
เนาะ โอเค มา
เมี่ยงคำสมุนไพรเราต้องใส่ให้ครบทุกอย่างนะเจ้าค่ะ
ได้ อันนี้สีขาวบ้างมา
เป็นเยี่ยงไรเจ้าคะ
อืม ก็เหมือนกันนะครับแม่
ใช่เจ้าค่ะ
แต่ผมรู้สึกว่า สีเนี้ยหอมกว่า
ใช่เจ้าค่ะค่ะ
หน่อยนึ ง ผมขอสูตรหน่อยได้ไหมห่วงไหม
ไม่ห่วงเจ้าค่ะ
ไม่ห่วงนะ
ค่ะอันนี้ถ้าสูตรยังไม่ได้ตามไปทานได้นะคะที่ตลาดซาโมนของชุมชนวัดอัมพวันจังหวัดลพบุรีค่ะ
แต่ที่มาที่นี่คือมาสาธิต
ใช่เจ้าค่ะ
ก็คือสามารถมาชิมฟรีได้เลยถูกไหมครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะค่ะมีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่25นะคะเชิญมาแวะชิมได้นะคะอย่ารอช้านะคะมีแต่งานดีๆนะคะเที่ยวชมกันได้ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
เย้ ลาไปก่อนครับแม่ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวงานใต้ร่มพระบารมี 241 ปีกรุงรัตนโกสินทร์ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครด้วยกันนะครับเย้ สุดยอด